อ่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันทุกท่านเลยนะจ๊ะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว map กันนะครับ ก็วันนี้เป็น map มังกรครับมังกรดำนั่นเองนะครับอ่าวันนี้มาต่อจากพี่ผมเลยนะครับ พี่ผม ก็ไปแล้วนะครับ เป็น map มังกรเหมือนผมนี่แหละ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างนี้ด้วยครับ นะมันเป็น map อะไรประมาณว่า เนี่ย เป็นแบบอย่างเงี้ยฮะ พี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้ พี่ผมเขารีวิวไปแล้วครับ ตอนนี้ผมมารีวิวอีกรอบหนึงนะฮะก็เป็นอะไรที่สวยนะครับอาจจะใครอยากดูเต็มๆแล้วลงแล้วนะครับ ก็ไปดูที่พี่ผมได้นะครับ กับรายการฟุกเกมเมอร์นะครับ แต่คนละฟุกกันนะ นะครับ เขาจะเป็น intro ครับ intro เนี่ย intro ไก่ครับนะ ไก่เต้นนะฮะนะ ก็นี่ครับมา ลายเขาก็ดูสวยใช้ได้ครับ นี่ฮะ นี่ครับแม่นะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ แนะนำให้ไปหาใน เอ็ม ซี พี Master นะฮะ หรือว่าคอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะทำให้ ไม่ก็ทำคลิปสอนเลยนะจ๊ะนะฮะ ก็ intro ผมอาจจะลอกคนอื่นมานิดนึง นะครับ มังกรดำนี่หว่า
ไอ้ก้าวมาหน่อยเลิก
นะฮะ
อ้าวเดี๋ยวเล่นโทรศัพท์พ่อแบต
โอเค
มานี่มาหาแม่เลยหันพัดลมมาให้ตรง
แบตหนึ่งร้อยแล้ว
มามาจะมา ไม่ต้องไปยุ่งเขาลูก
พัดลมไม่แม่
เออมามา เอาก้าวขึ้นมาหน่อยแม่ เอายาให้ลูกกินยัง
โอเคครับ
แกแพ้ก้าวกินยังลูก
ยาแก้แพ้กินแล้ว
มามาหาแม่เลย
โอเค โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ